มาครับทุกคนเรามาเจอกับ Dragonball ภาคเด็กเป็นสติกเกอร์นะ มาครับทุกคน อันนี้ก็คือล็อตสุดท้ายนะครับที่ผม ทำการเปิดมานะครับ รอบนี้นะครับ แพ็คที่สองไม่ใช่สิลังที่สองเนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หก กล่องด้วยกันนะครับหกแพ็คสิหกแพ็คนะครับซึ่งหกแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการเรียงนะครับเรียงเลข รันเลขกันอีกนะครับนี่นะครับ นี่คือหกแพ็คนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียงกันนะครับดูซิว่าผมเรียงยังไงนะครับ นี่เรียงกันยังไง นี่เลยนะครับ ก็อันนี้กล่องที่หนึ่งแพ็คที่หนึ่งแพ็คที่สองแพ็คที่สามแพ็คที่สี่แพ็คที่ห้าและแพ็คที่ห้าและแพ็คที่หกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยนะครับ ลุย วิธีการก็คือผมจะทำการเรียงเลขนั่นเองนะครับเรียงเป็นกองกองเป็นเซตๆนะครับเซตของสิบ หลักสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ จนถึงสองร้อยกว่านะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เราก็เรียงได้ประมาณนี้แล้วนะครับนี่ แล้วก็มาต่อกันอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้นะครับที่เราแบ่งครึ่งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดตามนี้เลยนะครับลุย เราก็จะเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็จะตาลายอยู่เหมือนกันนะครับ แว่นก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ เราก็จัดเป็นเซตไว้นะครับ เซตของเลขอะไรก็ จัดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียงลำดับตามเซตนั้นครับ เซตของเลขเดี่ยวนะครับ อันนี้เซตของเลขเดี่ยว เซตของเลขห้าสิบนะครับ มียี่สิบ หนึ่งร้อย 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 คือโซนนี้ นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบ ก็จะไปอยู่ข้างบนเลย สองร้อยห้าสิบ สุดท้ายเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า อยู่ในโซนนี้ นี้ สองสามหก นะครับ หนึ่งสามหนึ่ง ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ยี่สิบ หกสิบ ครับ อยู่ตรงนี้ สี่สิบ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ ไป ลุยกัน ต่อครับ ยาวๆ ตอนนี้เราก็เรียงเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอันที่แลบแบบนี้อยู่นะครับ ผมก็จะทำการ แกะออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันแลบอยู่ มันเหลื่อมอยู่นะครับ เราก็จะเอาออกมาก่อน ไม่รู้ว่าจะติดตรงหรือเปล่านะครับ จะติดตรงไหม มันจะหนักกว่าเดิมครับ อ่ะ โอเค ติดก่อนนะครับ นิดนึง แต่ได้อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ไปก่อนนะ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตของ สาม มันไม่ใช่สิ เซตของเลขเดี่ยวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการมาจัดกันนะครับ เซตของเลขเดี่ยวนะครับ ปกติแล้วผมจะเริ่มจากเลขท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดให้เป็นกองก่อนละกัน เอาเป็นว่าจัดให้เป็นกองก่อนละกันเนาะ นี่กองของ สองร้อยห้าสิบ นะครับ จัดให้เป็นกองก่อนละกันให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะให้เป็นกองก่อนนะครับ จัดเป็นกองก่อน เราก็จะเรียงกันได้แบบนี้นะครับเอามาเรียงกันต่อกันเลยนะครับที่เหลือเราก็จัดการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวางไปก่อนเลย วาง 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 วางตามเลขเลยนะครับ ไปเพลินมากเลยครับแบบนี้ แล้วก็เรียงจากท้ายมา
ฝันเมื่อกี้ฝันแม่นแม่นฝันว่าเลขหลายโดนเห็น ไอ้ เอาเลขโดนขา
มาครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะวางนะครับ นี่นะครับ ก็กำหนดคร่าวๆไปก่อนนะครับ วางไปก่อน นะครับ อันไหนที่มัน เพิ่มขึ้นมาค่อยขยับ อันนี้วางไปก่อนนะครับ ก็คร่าวๆ เจ็ดตรงนี้ขยับไป ห้าอยู่ตรงนี้ เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ก็แทรกเข้ามา เก้า หกก็มาใส่ตรงนี้ สี่ล่ะก็อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เรียง นะครับ แบบนี้ เอาน้อยไว้บนนะครับ นี่ แล้วก็จับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็คว่ำไป อันนี้คือหงายนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วนะครับ อันนี้ก็มาต่อกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอันนี้นะครับ ก็เป็นอันว่ารอบนี้นะครับ เราก็ จัดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เลขมันก็จะรันกัน ข้างล่างก็จะเป็นเลข ต่ำสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เดี๋ยวมาจัดใหม่นะครับมาจัดใส่ ล็อกนี้ใหม่ เพื่อเรียงทั้งหมดอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้มันจะมีสองก้อนแล้วนะครับคือก้อนของลัง Pre-order หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็ลัง Pre-order สองก็คือตรงนี้ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ที่เป็น ใบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดอีก ชุดหนึ่งนะครับรับชมต่อเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอจัดชุดนี้นะครับเข้ามาไว้ใน นี่นะครับในกล่องนี้ก่อนเลยละกันนะครับ กล่องนี้ก็จะใส่ไว้ คร่าวๆพอประมาณนะครับ ดูก่อนระยะ ออกไปนิดนึง วัดสัก ร้อยสิบมีไหม ร้อยเก้า ร้อยสิบนะครับลองดู ลองใส่ชุดนี้ไปนะครับ อันนี้เพิ่งถอยมาเมื่อวานเลยนะครับชุดนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทียบกัน ก็จะดูเลขที่มัน สิ้นสุดนะครับ ประมาณที่อะไรนี่ประมาณสองร้อย เมื่อกี้หนึ่งร้อยสิบนะครับ อ่าสองร้อย อ่ะเอาเป็นว่าให้ขึ้นขึ้นหน้าสองร้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ใส่ไป อันนี้คือพอดีมากๆเลยนะครับ ก็ขยับนิดนึง นี่ พอดีเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับ ก็ใส่ไปส่วนที่เหลือนะครับ อืม อ๋ออันนี้ไม่ตกนะครับ เราก็จับนี้ไว้ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับกับ ที่เป็นวิบวับนะครับ